คนที่เราแอบชอบเขาสนใจเราบ้างไหม เรามาฟังคำนายความรักของชาวธาตุน้ำกันครับว่าดวงความรักของคุณนะครับสำหรับคนที่แอบชอบแอบปลื้มนะครับหรือคนในที่ทำงานเดียวกันคนในองค์กรเดียวกันเนี่ยมีโอกาสที่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปไหมเรามาฟังคำนายกันครับสวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้จะพูดถึงธาตุน้ำกันนะครับได้แก่ราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะครับว่าดวงความรักของคุณเนี่ยจะสมหวังกับคนที่แอบชอบและแอบปลื้มไหมนะครับมันจะเป็นยังไงต่อจากนี้ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์นะครับเรามาฟังคำนายกันครับนะสำหรับคนที่แอบชอบแอบปลื้มนะครับนะก็ผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซตละ3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันเลยครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เริ่มต้นที่เซตแรกนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคำทำนายโอ้ความรักนะครับเด่นมากๆนะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับชาวธาตุน้ำนะครับคุณเป็นคนที่หมายปองคนได้เก่งมากๆนะครับสำหรับความรักหรือความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นและชัดเจนมากๆนะครับสำหรับคนที่แอบชอบและแอบปลื้มเขาไม่ได้มีใจให้กับคุณอย่างเดียวคุณก็มีใจให้กับเขาด้วยเช่นกันนะครับผมบอกเลยว่าต่างคนต่างมีใจให้กับกันแต่ติดอย่างหนึ่งผมว่าให้เช็คเขาดูดีๆนิดนึงแล้วกันนะครับว่าคนที่คุณแอบชอบเนี่ยเขามีแฟนแล้วหรือยังเขามีคนที่แอบชอบคนที่แอบปลื้มแล้วหรือยังนะครับเพราะว่าจากที่ดูณขณะนี้นะครับเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยธรรมดาสักเท่าไหร่เกี่ยวเรื่องความรักนะครับอาจจะเป็นคนไปเรื่อยๆมีคนในความสัมพันธ์แล้วรวมถึงมีแฟนแล้วก็ได้นะครับนะอันนี้ให้เช็คดีๆหรือเขาอาจจะมีเบื้องหลังเกี่ยวเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งเก่าเนี่ยวนเวียนอยู่ในชีวิตครับถ้าถามว่าอุปสรรคตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาสำหรับคุณในการคบต่อในระยะยาวถัดจากนี้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าความรักมันเด่นชัดมากๆนะครับนะอ่ะเซตต่อมาเป็นยังไงบ้างนะครับคนที่เราแอบชอบนะครับเขาจะสนใจเราบ้าง อันดับหนึ่งครับผมนะต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์มันจะถูกพัฒนาต่อถ้าคุณเข้าหาเขาและมีโอกาสได้พูดคุยกันแต่อย่างที่ผมบอกไปเลยครับตั้งแต่เซตแรกนะครับเซตที่2เนี่ยก็ย้ำเตือนอีกทีนึงนะครับว่าให้เช็คเขาดูดีๆเพราะว่าคนคนนี้อาจจะมีแฟนแล้วมีคนคุยแล้วนะครับมีคนในความสัมพันธ์แล้วรวมถึงมีการพัฒนาต่อในเรื่องของคนรักไปแล้วนะครับอันนี้ต้องเช็คดูดีๆนะครับเพราะว่าถ้าจะให้เขาตัดหรือว่าให้เขาเลือกเนี่ยผมว่าตอนนี้เขายังเลือกในความสัมพันธ์ไม่ได้ครับผมรวมถึงการพัฒนาต่อกับคุณเนี่ยเขาก็อยากไปต่อกับคุณด้วยเช่นกันแต่มันจะมีจุดแตกหักเกิดขึ้นเรื่องของความรักเนี่ยแหละครับให้เช็คดูดีๆนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องนี้จะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณในอนาคตถัดจากนี้ครับถ้าได้มีโอกาสได้พัฒนาต่อเนาะอ่ะเซตที่3นะครับเซตสรุปเป็นยังไงบ้างความสุขจะเกิดครับแต่ว่าความไม่สบายใจเนี่ยก็มาด้วยเช่นกันนะครับผมบอกเลยว่าความสมหวังของคุณเนี่ยได้สมหวังเกี่ยวเรื่องของคนที่แอบชอบแน่นอนครับสำหรับชาวธาตุน้ำนะครับแต่บอกเลยว่าคุณต้องกำจัดเรื่องนี้ให้เด็ดขาดนะครับเรื่องของแฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยของเขานะครับหรือคนในความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยเช็คดูดีๆดูให้ชัดเจนดูให้ถี่ถ้วนนะครับเพราะถ้างั้นเกิดปัญหายาวและใหญ่ในอนาคตแน่นอนนะครับผมว่าต้องเช็คเรื่องนี้ให้ดีนะครับสำหรับคนที่แอบชอบแอบปลื้มมีโอกาสที่จะสมหวัง 100% นะครับแต่ว่าผมว่าคนที่คุณชอบเนี่ยไม่ธรรมดานะครับต้องเช็คดู